ยอดของอวิชชาก็คือวิชานั่นแหละ คือความรู้ ความจำ ความเห็น ทั้งเบิดนั่นแหละ เป็นเครื่องปกปิดและปิดบัง ซ่อนเร้นเฮ็ดให้เฮาบ่อาจสามารถปล่อยวางได้ อัตตาตัวตนมันก็อยู่ในวิชานั่นแหละ ดังนั้น พยายามรู้ให้มันทันในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่น ความรู้สึกต่างๆที่มันมีอารมณ์พอใจกับบ่พอใจนั่นเอง เห็นนะ นี่แหละยอดของยอดอวิชชา ก็คือวิชาความรู้นั่นเอง ทั้งหลายที่มันเอาไปยืนยันตัดสินถกเถียงซึ่งกันและกัน เยอะแยะ หลายอย่าง เฝ้าสังเกตความคิดอันใดที่เกิด ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ ความคิดนั่นแหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้สู่ภพต่างๆ เป็นไปตามอารมณ์ครับ ภพต่างๆ อารมณ์โกรธก็เป็นนรกเลย อารมณ์โลภมีความอยากได้อยู่จั่งซั้นจั่งซี้ พิจารณาบ่เลิกบ่แล้วนั่นน่ะ เปรต เออ หงุดหงิดอึดอัด วิตก นั่นนั่นนี่นี่บ่ลงโต นั่นแหละ อสุรกายเพิ่นว่า หลงมัวเมา บ่ว่าสิเป็นมัวเมาในอาหาร บ่ว่าสิเป็นมัวเมาในทรัพย์สมบัติ มัวเมากับลูกกับหลานกับนั่นกับนี่ก็ไป เออ ว่าเป็นกลางๆไว้ว่าสัตว์เดรัจฉานเป็นซั่น คำว่า อธิบายเพิ่มเติมอีกจักหน่อยคำว่าวิชาคือความรู้ ความรู้ ที่จริงล่ะ ความรู้จำนี่ก็ มัน มันยังนอกอยู่เด้ ความรู้จำ จำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ เบิด แล้วก็เอามาถกเถียงกันนั่นแหละ แล้วก็เกิดเป็นอารมณ์ เลยว่าวิชา นี่ยังเป็นวิชานอกๆอยู่เด้ แต่ความจำสัญญาอันนี้ สัญญาบ่แม่นปัญญาเด้ เออ เอาความจำได้มาวิตกวิจารณ์ พิจารณา อ่า แล้วก็สรุปด้วยเหตุผลของเจ้าของเอง แล้วก็เอาความคิดเห็นของตนนั่นแหละ มายืนยันตัดสินหมู่นั่นเอิ้นว่าเอาความคิดเห็นเป็นใหญ่ ทิฏฐุปาทาน เป็นใหญ่ ถ้ามันมีทิฏฐุปาทานแล้ว มันก็มีอัตตาเข้ามา อัตตวาทุปาทาน ยกตนขึ้นมาว่ากูรู้อีกนั่น เออ สีลัพพตุปาทาน เอาสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้อ่านได้เฮ็ดมานั่นแหละ มาเป็นเครื่องยืนยันอีกนั่น เออ กามุปาทานเด้ ความพอใจ นั่น สี่อย่างนี่นะ นี่แหละ เอิ้นว่าหลายๆอย่างที่บอกว่ายอดของมันก็คือวิชานั่นแหละ คืออวิชชา มันต้องถิ่มทั้งเบิด ความรู้โดยภายนอกการไปจดจำได้นั่นนี่ก็สร้าง นี่คือแค่ความรู้นอกๆนั่นเอง เออแม้กระทั่งบัดนี้ลึกเข้าไปโดยความรู้ภายใน เออผู้เคยเข้า คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิหรืออัปปมาสมาธิจังซี่ เออก็ยังเอาไปยืนยันตัดสินนี่นี่ความรู้ในในเป็นประสบการณ์ของเจ้าของเองแม้กระทั่งความรู้ลักษณะนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้ให้ยึดมั่นถือมั่นธรรมดาบ่ อ่าธรรมดาบ่ <coughs> ความรู้การจดจำสื่อของกิเลสสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปามาสปฏิฆะกามราคะรูปราคะอรูปราคะมานะทิฏฐิอุทธัจจะและก็ อวิชชานี่ทั้งเบิดนี่ก็เป็นแค่ความรู้จำหูจักสื่อกิเลสบรรยายออก อธิบายได้ใส่เหตุผลได้ สามารถ บอกให้ผู้อื่นฟังเข้าใจได้ แต่ว่า ตัวเอง เวลามีความคิดเห็นขัดแย้งกันศูนย์บ่ เนี่ยเวลาเขา ให้ความคิดเห็นที่ว่าตรงกับเจ้าของเอง สังเกตอารมณ์เด้อ เออมันสิโมโหมันสิบ่พอใจมันสิขุ่นมัวในใจนั่นแหละแต่เกิดความรู้สึกบ่พอใจฮีขึ้นมาหยังหลายอย่าง ทั้งเบิดนี่ก็คือเอาไปสังเกตเจ้าของรู้ให้มันทัน เออรู้ทันแล้วมันก็เศร้าดอกหน้ารู้ทันหยังรู้ทันความคิดที่ของกำลังยึดมั่นถือมั่นเนี่ยความหลงหรือว่าความไม่รู้ตัวหรือเอิ้นว่าอวิชชา หลงวิชา ขนาดของภายในภายในนี่เพิ่นก็ยังบ่ให้ยึดเด้ เออ จังว่าอันนี้ก็แค่ได้ให้แต่เนยยะซื่อๆเด้ส่วนความปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางเป็นเรื่องของไผของเราเด้ต่างหากเด้อันนั้น เวลาคือจังเฮาเข้าสู่อุปจารสมาธิ สมาธิอันนี้สิมี อภินิหารหลาย สำหรับบุคคลที่มีอุปนิสัยดอกเห็นนั่นเห็นนี่จังซั่นจังซี่เอามายืนยันเอามาตัดสินกันเอามา ถกเถียงเอาชนะกันแน่ มีความรู้สึกนั่นเกิดอารมณ์ขึ้นมานั่นนี่อันนั้นแหละนั่นก็เป็นหนึ่งวิชาที่ เป็นยอดของอวิชชาที่มันปกปิดปิดบัง การเข้าไปเห็นจิต การเข้าไป ถึงความว่างจังซี่การเข้าไป รู้เท่าทันกิเลสว่าตัวนั้นเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือข่มกิเลสได้จังซี่ หรือเข้าไปถึงแม้กระทั่งว่าความปล่อยวางเป็นขณะขณะ นิพพิทะเป็นขณะขณะไปจังซี่ เออก็สิเอามายึดเลยก็บ่ได้อีก โอ้บ่แม่นธรรมดาเนาะ มันธรรมดาเด้นี่คือความรู้ภายในโดยประสบการณ์เพิ่นก็ยังบ่ให้ยึดซะอีก จังซั่นมันเลยเพิ่นเลยหาคำที่มาว่าจั่งใดมันสิเหมาะสมเนาะเรียกว่าปัจจตัง <laughs> เป็นของได้รู้ได้เฉพาะตนเห็นไผเห็นมันรู้ไผรู้มันว่างไผว่างมันเด้มันว่างให้กันบ่ได้นั่นแหละ พยายามคิดเบิ่งดี การทานของเฮา เออก็ขอให้ทานเพื่อการดับทุกข์จะเพิ่มทุกข์โดยการอธิษฐานปรารถนาขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ครับ เออ การทานการศีลก็คือกัน เออเฮาบ่ได้รักษาเพื่อ ว่าเฮาสิได้เป็นนั่นเป็นนี่อันนั้นอันนี้ดอก เออเพราะว่าคำว่าศีลนี่ คิดเบิ่งพิจารณาให้ดี ปาณาติปาตาเพิ่นก็ให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์แล้วก็คิดถึงเจ้าของเอง เออมันก็บ่ได้จักเจ็บปวดจักคนดอกบ่อยากเสียหายอิหยังชีวิตทรัพย์สินจักคนดอกเหมือนกัน น้อมเข้ามาเพื่อหยัง นั่นแหละ เนกขัมมะ เอ่อคือการภาวนานี่แหละเนกขัมมะก็ดี เพื่อหยัง เพื่อสิให้มันรู้ เพื่อให้มันเกิดปัญญานั่นเอง เพื่อให้เกิดความหยุดนิ่ง ในการสิคิดพินิจพิจารณาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเอา เพื่อให้เกิดปัญญาปัญญาคือการรอบรู้ ในการรอบรู้น่ะสิยึดความรอบรู้อยู่บ่ ถ้าปัญญา คนมีปัญญาโดยภายนอกคือคนที่สร้างประโยชน์กับผู้อื่น โดยไม่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทนนี่คือปัญญาบ่แม่นแค่คำเว้า คำเว้ายังบ่อาจสามารถยืนยันหยังได้ ต้อง เบิ่งวัตถุที่เกิดขึ้นจากคำว่าปัญญาของคนผู้นั้น คนมีปัญญาคือคนสร้างประโยชน์กับผู้อื่น เอ่อโดยมีพยานและหลักฐานพร้อมเออบ่แม่นแค่คำเว้านะปัญญานี่ บ่ซั่นสิว่าบ่ คำสอนพุทธเจ้ามีพยานมีหลักฐาน สามารถพิสูจน์ได้ คนมีปัญญาในสมัยซุมื้อนี้ก็ให้เบิ่ง หลักฐานของเขานั่นแหละที่เขาเฮ็ดหยังไว้ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือโดยการสร้างโรงเรียนบ่สร้างถนนหนทางบ่สร้างวัดสร้างศาลาบ่ เฮ็ดทานอาหารหยังก็แล้วแต่ หลายๆอย่างนั่นแหละ อยากรู้ว่าผู้ใดมีปัญญาก็เบิ่งผลงานของเขาเจ้าเอา บ่แม่นคำเว้า คำเว้ามันปรุงแต่งเอาได้ จากการได้ยินได้ฟังจากการจดจำหาเหตุผลมาประกอบได้โดยคำพูด เออ สิบอกสรุปว่าคนมีปัญญาคือคนซอยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ คือพระพุทธเจ้านี่เห็นบ่ล่ะ แนะแนวทางบอกให้ทุกคนนั่นผู้นั้นน่ะเออทางนี้ล่ะคือทางนิพพาน เออจากนี้ ถ้าพ้นทางใดพ้นทางหลักทางวัตถุอยู่จังซี่ก็เออมีหยังก็ให้ทานไปนั่นเองซอยเหลือ ได้เท่าที่ซอยได้นั่นแหละ เทียบคนมีปัญญาต้อง เฮาก็เอาพุทธเจ้าแล้วเป็นตัวอย่าง เนี่ย ผู้ใดสิเลิศประเสริฐยิ่งกว่าพุทธเจ้าบ่มีดอกนา นี่แหละเอาเป็นตัวอย่าง มีพยานมีหลักฐานเนาะ ก็นี่เด้หลักฐานก็เลยก็นี่เด้พยานก็เลย เออห่มผ้ากาสาวพัสตร์อยู่นี่แม่นหยัง แม่นบ่ซั่น ก็นี่แหละพยานของพระพุทธเจ้าก็ดีสืบมา สองพัน กว่าปีนี่พยาน นั่นแหละ เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น นั่นแหละ ว่าทุกๆคนคำว่าคำว่าวิชานี่ระวังให้ดี มันจะเอาไป มันจะเอาไป ประหัตประหารเจ้าของเอง รู้จักว่าเขาว่าประหัตประหารเจ้าของมันอยากเอาชนะกัน เออคือพวก คือพวกเป็นอรหันต์นั่นแหละ กูเป็นอรหันต์เด้ต้องฟังความกูเด้ เออแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นอรหันต์แล้วมันสิถือโตเย่อหยิ่งเด้ เออโอ้ยมึงต้องเคารพนับถือกูมึงต้องฟังความกูกูเป็นอรหันต์รู้จักว่าล่ะ เอออันนี้ดังสันเขาเจ้าบ่นั่นดอก เออเป็นธรรมดาถ้าขึ้นชื่อว่าคำว่าเป็นล่ะโธ่สิธรรมดาบ่เป็นล่ะเอออัตตาตัวตนก็อยู่ในความเป็นนั่นแหละ หลายอย่างนะ แต่ทุกคนท่านได้ คือพระเวสสันดรก็ดีเด้เนาะ เออ ท่านลูกท่านเมียแล้วร่วมกับท่านผัวล่ะเนาะ ไผสิเอาอยู่บ่พอสำนั้นไหมเนาะ เออบักแหล่กับท่านเมียซะตินะ โหบ่ได้ บ่ได้นางงามเออข้างโคกหิน ท่าน ท่านบ่ได้ โอ้ เป็นจังซั่นจังซั่นแล้วมันเฮ็ดได้อยู่ว่าล่ะเนาะ ถ้าท่านให้เขามาบวชลองเบิ่งเนาะจังซั่นเด้ เฮามาคิดเบิ่งสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ รักใดจะที่จะเสมอด้วยรักตนเป็นอันไม่มี เนาะ เออ เพราะเฮาฮักเจ้าของเด้ถ้าว่าฮักเมียก็ดี ฮักไว้หยัง เออโอ้ฮักไว้นอนนำนั่นแหละฮักผัวฮักเมียก็ดี มันมีหยังแหละก็ฮักเจ้าของเด้ที่จริงอะน่ะบ่ได้ไปฮักเขาเด้ เออ จังซั่น ถ้าถ้า ผัวสิไปบวชจังซี่เอ้ยบ่ได้สารพัดสารพันสิงัดขึ้นมา เออเพราะว่าย้านเจ้าของลำบากเนาะมีศีล เออถ้าเมียสิมาทำวัดมาทำเวทวัดคือบักแหลจังซี่ก็โอ้ยบ่ได้ไปมักพระ จังซั่นแหละ มันฮักเจ้าของมันบ่ได้ฮักเมียดอกรู้จักว่าเออมันแพงกว่าถ้านอนนำเจ้าของเองนั่นแหละเออย้านพระย้านย้านพระเอา กูบ่เอาดอกว่า ก็กูก็ยังเทียบไปฟังแล้วเนาะ ข้างคกหิน หินลูกลัง เห็นไหม เดี๋ยวจังซั่นแหละ แต่ฮักเมียก็ต้อง สิ่งใดมันเป็นความดีสิ่งใดเป็นความสุขของเขามันต้องปล่อยออก บ่แม่นยึดอยู่จังซั่นเห็นว่ามันเกิดโทษ ทุกข์ในใจของเจ้าของเด้ เมื่อทุกข์ในใจของเจ้าของบ่พอมันสิปล่อยออกมาข้างนอก มันสิโวยวายฟูมฟายออกมาข้างนอกจังซั่น นั่นแหละ มันสิเป็นลักษณะนั้น ลองท่านคือพระเวทดูท่านเป็นบ่เนาะ เออรักษาศีลนี่ ลองรักษา อ่าคือภูริทัตนาคใหญ่ดูเฮ็ดได้อยู่บ่เนื้อเอ็นกระดูกทั้งหลายไผสิเอาไปฆ่าไปขายฆ่ากินทั้งใดก็สร้างกู้ให้ เพราะว่าการรักษาศีลนะ จังซั่น เนกขัมมะ พวกขันติวาทีดาบสทั้งหลายเพิ่นออกบวช หลายๆภาษาที่ออกบวชเป็นฤาษีเยอะแยะเลยเป็นพระมันก็เป็นเป็นเณรก็เป็น เออเนกขัมมะ ขันติวาทีดาบส อดทนได้คือขันติวาทีดาบสบ่ไผก็ดีขนาดเขาตัดคอก็ยังขอท่านจงมีความสุขเถิด หากข้าพเจ้ามีความคิดว่า จะโกรธกับบุคคลผู้นี้แม้เพียงแค่วาระจิตใดวาระจิตเดียว ขอข้าพเจ้าจงลงนรกเสียเถิดนั่นธรรมดาบ่ความอดทนของเพิ่น ขันติวาทีดาบสอันนั้น จังซั่น แล้วก็ปัญญาเด้ สามารถมีปัญญาได้คือพระมโหสถบ่ แต่ละคน ซอยเหลือคนเด้ แก้ขัดแก้ไขจากสงครามมากมายเกิดกลายเห็นให้คนทั้งหนึ่งร้อยเอ็ดประเทศมาร่วมตัวเป็นหนึ่งได้นั่นเป็นจังซั่น ปัญญา แต่พระมโหสถนี่บ่แม่นธรรมดาเด้สอนอนิจจังทุกขังอนัตตา สอนให้เห็นโทษทางสมบัติอันเป็นวัตถุคือปัญญากับทรัพย์อันใดมีค่ามากกว่ากันว่าน่ะ พวกคนบ่มีปัญญาทั้งใดก็บอกว่าทรัพย์นั่นแหละมีค่ามากยิ่งกว่าปัญญา ปาดเพิ่นว่าคนมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้และก็รักษาทรัพย์ได้และก็เฮ็ดให้ทรัพย์ทั้งหลายเพิ่มพูนขึ้นมาได้ เขาแก้เพิ่นได้ว่าเอ้าแต่ว่าเจ้าของมีปัญญามารับใช้พระเจ้าวิเทหราชเฮ็ดหยังว่าซั่น เพิ่นเด้อ อยากเอาชนะ คิดว่าเพิ่นสิแพ้ซะใดบุ ธรรมดาแล้วคนบ่มีปัญญาคนเห็นค่าของทรัพย์นั้นที่กระทำทั้งหลายนะหาความซื่อสัตย์บ่ได้ดอกบาดเพิ่นแก้เพิ่นดูฮะ ที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยแค่ว่ามารับจ้าง เอาเงินเท่านั้น หามีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีกับพระเจ้าวิเทหราชมั่ง และ บ่ได้เข้าใจถึงคำว่าทรัพย์ทั้งหลายนี่ เป็นก่อทุกข์แล้วก็บ่เข้าใจคำว่าทรัพย์ทั้งหลายนี่เป็นอนิจจังเป็นอนัตตา มีผลเฮ็ดให้คน อ่า เข้าสู่ตกนรกหมกไหม้ไปในอนาคตภายภาคหน้าได้ สอนอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นธรรมดาพระมโหสถ ซ้ำพูดถึงเรื่องนิพพานได้ได้นั่นนะ ทุกคนทั้งหลายที่เขามายึดมั่นถือมั่นก็เพราะวัตถุทั้งหลายนี่แหละเฮ็ดให้เกิดอัตตาเฮ็ดให้เกิดตัวตนเฮ็ดให้เกิดความเย่อหยิ่งและแบ่งชนชั้นและวรรณะเพราะไม่เข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา สัตว์ทั้งหลาย มีความระโมบโลภโทสันทั้งหลายแหละเพราะไม่รู้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี้เองนี่ธรรมดาบ่ พระมโหสถนะ สอนแบบนี้ก็สอนเป็นนะแต่ว่าสมัยนั้น คนบ่เข้าใจ เป็นจังซั่น แต่สอนนิพพานก็คักแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ปล่อยให้ว่าง ในในวัตถุทั้งหลายแหละเอาหยังปล่อยครับบ่เอาใจปล่อยไหม จังซั่นแต่มันปล่อยได้ทั้งเบิดนี่มันก็ไปทั้งตัว นั่นแหละ มีปัญญาคือพระมโหสถบ่เออ มีความเพียร กล้าสามารถ คือพระมหาชนก แต่ละคนความเพียร ขันติก็เอาหลายๆศาสตร์ขันติเยอะแยะ มาเปรียบเทียบแล้วก็ดี นั่นแหละ อธิษฐานก็ตั้งไว้โลดว่า ทุกอย่างนี่คำว่าอธิษฐานของเพิ่นก็ตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ปรารถนา เพิ่นปรารถนาสำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ ทั้งเบิดในบารมีสิบอย่างเลยเพิ่นก็เฮ็ดเพื่อพระโพธิญาณนั่นแหละ บ่แม่นคิดเอาขอเอาว่าผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งสิมาดลบันดาลให้เด้ เฮ็ดเอาจากว่าทำเอาเอง นั่นแหละแต่มีทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันตินั่นไล่มาละสัจจะเป็นคนที่มีความจริงใจมุ่งมั่นเฮ็ดหยังก็สร้างบ่เคยเว้าเล่นบ่เคยเฮ็ดเล่น บ่เคยตั๋วไผอีก เออแล้วก็มีสัจจะคือความจริงในกับเจ้าของเองสัจจะซื่อสัตย์กับตนเองและผู้อื่นพร้อมมีเห็นความจริงของโลกพร้อมเพราะว่าความจริงธรรมดาคำว่าสัจจะเพิ่นก็ดี หลายๆอย่างที่เพิ่นอาศัยสัจจะ อาศัยสัจจะแล้วรอดพ้น ออกจากอันตรายใดๆทั้งปวงเยอะแยะ เพิ่นอาศัยสัจจะเพิ่น ก็คำกล่าวอันใดเกิดขึ้นมาจังซี่ก็อาศัยสัจจะนั่นล่ะ คือในศาสตร์หนึ่งสัทธาธนูอากาศทิตุงวิสัชสิตุง นาทาสีนาทาสีเนี่ยเพิ่นอาศัยสัจจะเด้ จังเฮ็ดให้ลูกธนูของนายพรานบ่อาจสามารถแล่นออกจากแหล่งได้ อยู่ได้ว่าล่ะไปยคุณ เอาไว้กับกันหยัง <laughs> สัทธาธนุอากาศทิตุงวิสัชสิตุงนาทาสิ แต่เพิ่นกล่าวถึงสัจจะอันใดอันหนึ่งเพิ่นยกอ้างนะ หรือสัจจะของ พญาฉัตรทันจังซี่ก็มีเห็นว่าหรือสัจจะของ นกขุม วัตกะปริตสัจจะสามารถดับไฟก็ได้เลย เออขนาดเป็นสัตว์เดรัจฉานเด่นนกขุม นั่นเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่ล่ะสัจจะ เมตตา มันมีซ่อนอยู่ในหันเบิดทุกภพชาติคำว่าเมตตา เบิดทุกอย่างเลยเมตตา เห็นเสือก็เห็นเสือ มันออกลูกอยู่ในหันลูกมันมีห้าโตถ้ามันสิกินลูกของมันเองจิตใจมันสิเศร้าหมอง เออเฮ็ดจังใดมันก็บ่อาจสามารถที่สิโดดขึ้นมาจากหลุมได้ เสือตัวนี้ถ้าตายแล้วต้องลงสู่นรกแน่นอนเลยเออนั่นเมตตา สละตัวเองลงแทน ไปเป็นอาหารให้เสือกินมันมีกำลังแล้วมันคาบลูกมันโดดขึ้นมาได้ นั่นแหละเมตตาเป็นไดล่ะ เออ มันสั้นนะบางพระชาติ คำว่าเมตตาของเพิ่นที่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ชาติที่เพิ่นเกิดเป็นพญากวางทอง เขาสิฆ่ากวางทองนั่น ถ้าฆ่าหนึ่งนี่ตายสองได้นี่ เออแล้วก็เนื้อหนังของคนทองมันบ่แซ่บดอก กินผู้ขาแทนซะนั่นไปจังซั่นน่ะ เออเฮ็ดได้ว่าล่ะเมตตาถึงขั้นสละตัวเองได้ ในที่สุดพระราชาก็คิดได้ตัวโอ้ยขนาดสัตว์ยังมีความเมตตาขนาดนี้กูเป็นคนแท้ๆกูก็เฮ็ดได้ได้บ่ เฮ็ดได้ซ้ำเพิ่นบ่เนาะ เออ วางจิตใจเป็นกลางว่าคำว่าอุเบกขาเป็นใด วางจิตใจเป็นกลางเสมอภาค บ่มีฉันทคติคือบ่มีอคติกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งบ่มีความพอใจ ในผู้นี้บุคคลผู้นี้ว่าเป็นญาติ ว่าเป็นมิตรสหายว่าเป็น พี่น้องว่าเป็นหลานเหลนหล่อนก็สร้างเนี่ย เวลาเพิ่นตัดสินคดีความต่างๆหวนเข้ามาหา พระมโหสถอีกสมัยเป็นเด็กน้อยก็เลยซ้ำไป ผู้ใดเฮ็ดได้ จังว่าทั้งเบิดนี่ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่เพิ่นยกอ้างขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนทำตาม นี่คือประสบการณ์ล้วนๆของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าบ่ได้อาศัยหลักการแล้วก็บ่ได้อาศัยปรัชญาการบ่แม่นปรัชญาการบ่แม่นหลักการ เออล้วนแล้วแต่เกิดจากความจริง เออประสบการณ์ล้วนๆกว่าสิสั่งสมมาสำเร็จความเป็นพุทธเจ้ามาสั่งสอนแสดงธรรมให้ทุกๆคน เออได้รู้เหตุได้รู้ผล เออในความจริงของชีวิต เพิ่นก็เลยว่านี่ศาสนานี่แนวทางการดำเนินชีวิตอย่างผู้รู้นี่ เออเพิ่นเอาประสบการณ์ของเพิ่น ล้วนๆมาตั้งแต่สมัย เริ่มตั้งต้น อธิษฐานบารมี ความปรารถนาพระโพธิญาณสัพพัญญุตญาณนั่นแหละ พูดมาแต่สมัยใดแล้ว มุ่งมั่นสู่จุดหมายล่ะอธิษฐานบ่แม่นไปขอบ่แม่นมีสิ่งใดสิมาดลบันดาลอิหยังให้ไผได้ดอก ทุกคนก็มุ่งมั่นสู่จุดหมายเดียวซะบัดนี้นิพพานจักว่าล่ะ บ่ต้องกลับมาเกิดอีก จักบ่ยาคำใด บ่เกิดดอกอันคำเว้าเนาะ ความบ่เกิดอีกความบ่กลับมาเกิดอีก บ่แม่นว่าบ่กลับมาเกิดอีกในชาติหน้าเด้จักว่า โอ้ยบ่เกิดอีกดอกกูชาตินี้ พุ่นสิไปอาศัยชาติหน้าจังจังสิบ่เกิดติ ความบ่เกิดต้องดับในขณะนี้วินาทีนี้จักว่า ดับความคิดในความรู้สึกต่างๆที่มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นห่วงหาอะไรบุคคลผู้นั้นผู้นี้ เออถ้าดับในปัจจุบันณขณะนี้บ่ได้มันก็เกิดอีก บ่แม่นว่าสิไปดับเอาชาติหน้าเด้ เข้าใจบ่ล่ะ เออบ่เกิดดอกเนาะ คนทางโลกเวลามันเบื่อมันสิเบื่อแบบนี้เบื่อบ่ได้ดังใจผัวกับเมียเบื่อกัน ผัวก็กินเหล้าดุเนาะ กูเบื่อมึงเด้ ถือเพื่อนต่ำต่ำต่ำไปกูหนีไปบวชซะดอก นั่นมันเว้ากระทบกระทั่งกระแทกกันซื่อๆโดยความบ่ได้ดังใจเบื่อนั่นน่ะ เนาะแม่นบ่ล่ะ คือกัน คือเจ้าเบื่อเนี่ยโอ้ยคิดเบิ่งคักๆคุณนายกูบ่เกิดอีกดอกคิดหวังว่าสิไปบ่เกิดชาติหน้าติ <laughs> บ่แม่นแนวนั้น ต้องคิดเข้าในปัจจุบันขณะนี้เลยขณะนี้จักบ่ เออความคิดอันใดมันกำลังสิไปสะดุดหรือมันเฮ็ดให้กระแทกกระเทือนใจ ในความดีใจหรือเสียใจก็สร้างให้หยุดความคิดนั้นให้ได้เพื่อสิน้อมเข้ามาสู่ความรู้สึกของตัวเอง หยุดความรู้สึกด้วยความพอใจให้ได้หยุดตัวเดียวก็ดับเบิดแหละนะ ง่ายๆหยุดเอาตอนนี้เด้ ตอนมันบ่ทันมีหยังกระทบนี่เอ้ยเจ้าไปนั่งอยู่ ไปเฮ็ดผักอยู่สวนนั่น คิดนำธรรมเด้เนาะโอ้ยแม่นความเพิ่นเว้าเบิดเบื่อหน่ายคักกูนี่กูบ่เกิดแมงอีกดอกเนาะ กลับเข้ามาในวัดพอดีเห็นหน้าผัว เจ้าคือว่าไปซอยข่อยนั่นเกิดแล้วรู้จักว่า มันเมื่อยศูนย์ <laughs> คือว่าไปลกผักซอยแหน่คือว่าผักมาซอยแหน่ มีอารมณ์ความรู้สึกเนาะ แม่นบ่ล่ะ เกิดแล้วบ่แม่นว่าสิไปบ่เกิดชาติหน้าเด้นี่นี่นี่มันเป็นอยู่ในขณะปัจจุบันนี่ มาเห็นผัวผัวก็บ่ไปยกผักซอยกูหังเมื่อยหิวน้ำย่างเตเสะเตเสะบ้า <laughs> มาฮอดมาเห็นผัวแล้ว เงียงตาเบิ่งเด้เกิดความรู้สึกขึ้นแต่ที่แรกแล้ว เออ คือบ่ไปเอาผักมาซอยแหน่ <laughs> มันธรรมดาเด้ความรู้สึกมันสูนพอแห้งแล้วรู้จักว่าล่ะ เออแต่ว่าผู้นั้นสูนบ่เป็นบัดนี้เออ <laughs> ก็จะกันแล้วล่ะ <laughs> แต่ของสูนอยู่ผู้เดียว ถ้าสิบ่เกิดบ่แม่นว่าบ่ไป กูสิกูเบื่อหน่ายกูบ่เกิดอีกดอกบ่แม่นชาติหน้าเด้เอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้ปัจจุบันขณะนี้ดับความคิดในขณะนี้จักว่าล่ะ เออกระทบ บ่ทันในปัจจุบันคือแรงกระทบของเจ้าของเองถ้าดับได้ก็ต้องดับในกับปัจจุบันนี้บ่แม่นสิไปดับชาติหน้า เออชาติหน้ากูบ่เกิดอีกดอกบ่ได้แม่นว่าจังซั่นเดี๋ยวนี้จักว่า เออถ้าดับเดี๋ยวนี้บ่ได้มันก็ไปเกิดล่ะ คิดไปนี่ฟังธรรมตรงนี้เออเข้าใจพยักหน้าตอดเงาขี้กระปอมงอกๆเอาล่ะ คิดไปหาอีนั่นแล้วโอ้ย กินข้าวแล้วบ่อีห่านั่นก็ว่าเด้เนาะ เออ มีความรู้สึกว่าซั่นน่ะนั่นเป็นความรู้สึกห่วงใยอะไรเด้นั่นจักบ่ล่ะนั่น เนาะ เออ มามามันยังบ่ดอว่าแม่นว่าล่ะ แล้วแต่แมงสิเป็นไรไปหยังจักบ่ล่ะตายก็เผาถิ่มตัวผู้ใดก็เอาเผาถิ่มแหมเนาะ เห็นเหตุตัวนี้ให้มันทันจักบ่ล่ะ แม่นเฮาสิรักห่วงใยปรารถนาหวังดีกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง เพียงใดก็สร้าง เออเฮาอยากให้เขาพ้นทุกข์เนาะให้เขาอยู่ดีมีสุขอยากเขามีอยู่ทั้งกินทั้งทางโลกและทางธรรมนี่ ถ้าเขาบ่เฮ็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดหยังกับเขาได้มีแต่ทำลายตัวเองทั้งนั้นแหละ นั่นแหละจึงบอกว่าอย่าเอาความรักอย่าเอาความปรารถนาหวังดีนะกลับมาทำร้ายตัวเอง เออกลับมาทำลายตัวเองเด้ บ่เข้าใจซ้ำว่าทำลายแบบใดใจว่ายายแก้วเจ้า โอ้ยเขาหามแห่อ้อมบ้านแล้วเนาะว่าเด้เนาะ นำได้บาดนี่ แม่นว่าล่ะ ขี่รถนำ ไปเอิ้นอันตายังหลังผัวเพิ่น
ประมาณ
ตาหมานบ่
ครับ
ขับรถนำไปหั่นไปนี่ทั้งในใจเจ้าของนี่โอ้ยขับรถก็บ่ทันใจกูกูขับเอาเองซั่นขับก็บ่เป็น <laughs> ศูนย์ ศูนย์นี่คือคิดไปหาโอ้ยเข้าไปหาแม่อยู่ทงใดน้อเด้เนาะ นั่นแหละเกิดอันนั้นรู้จักว่าล่ะเกิดนรก เกิดลักษณะนั้น <laughs> ปล่อยมันเอาจัก สี่หมื่นผัวหุ่นไปหยัง เนาะ <laughs> เออ ตายกับเผาถิ่มตัวพ่อแม่ก็ตายไปเผาถิ่มเบิดแล้วไม่ไผก็ดีคือบ่เห็นว่าเนาะ แม่นว่าซั่น หรือพวกเจ้าเอาสตาร์ฟไว้เยอะบ่ หรือปลาแดกไว้กิน <laughs> เป็นสัตว์ตัวบ่มีผู้ใดนั่นตัว รู้ให้มันทันความรู้สึกให้มันทันเด้อ โอ้ยเอาล่ะพ่อ
สาธุ